หญ้าเขียวๆอันนี้เป็นริมตลิ่งแม่น้ำโขงนะคะ อันเวลาน้ำมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นหอดสายอ้าย พี่ ฝนตกกะข้างนี่บ่ อ๋อปีกายน้ำสูงเนาะ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ช่วยมาดูแลความเรียบร้อยพ่อบ้านนี่คุณผู้ชม นี่ก็มองอยู่ว่าอะไรลอยอยู่ในน้ำเนี่ย นี่ดูสิ โอ้โห มันเป็นสาหร่ายหูช้างนะคะเนี่ยกำลังจะไปสั่งซื้อนี่ดูสิ
Great!
โอ้โชคดีได้ของฟรีจากธรรมชาติฉันก็จะมาเก็บนะคะ เก็บไป เลี้ยงต่อที่มุกดาหาร <laughs> Seaweed free from nature อันนี้ ที่บ้านมุกดาหารเนี่ยไม่มีนะคะนี่มันตามแหล่งน้ำธรรมชาตินี่ไม่ได้ อันนี้อยู่สะหวันนะเขตประเทศลาวนะคะ นี่ดูสิ ผักปอดก็นี่ผักปอดนี่ผักปอดก็กำลังอยากได้ดูสิไม่ใช่ใบบัวบกนะคะอ้ายมีไข่หอยเชอรี่ด้วยคุณผู้ชมตายละ แสดงว่าแหล่งน้ำนี้ต้องมี หอย เดี๋ยวเอาหอยไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บนี่ก่อนสลายหูช้างนี่เนี่ยเราเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวก็งาม สลายหูช้างนะคะเนี่ยเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาสวยงามนี่เหมาะเลย กำลังจะไปสั่งซื้อขอหน่อยนะคะเจ้าที่เจ้าทาง ลูกจะเอาไปขยายพันธุ์ ลดโลกร้อน นี่ผักปอดแล้วก็จะไปปลูกนี่ผักปอดนี่ชอบมากนะเขาน่ารักเขาเรียกผักขาไก่คนลาวก็กินนะ ผักใบบุ ผักตบนี่ก็กินได้กินยอดอ่อนๆผักตบชวาน่ะแต่คนไทยไม่ค่อยกิน Darling, it's a seaweed. I like it. Good for my snail pond. เนี่ย แล้วก็จะมี อันไม่งามก็ไม่เป็นไรแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยได้นะแต่ว่าเราจะเลือกเอางามๆไปปลูกโอ้ฟลุก สายตาหากินนะมองอยู่ <laughs> อยากจะเห็นกอผักตบจริงๆก็ไม่ใช่ผักตบนี่เป็นผักปอดนี่ ชอบกอเขาไม่ใหญ่มากนะเวลาเขาขยายเนี่ย จะต้นไม่สูงเท่าผักตบ หอยก็ชอบเกาะเหมือนกันเห็นไหมหอยเชอรี่ขึ้นมาเกาะเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบทำเวลานะ9 โมงพ่อบ้านจะพาเข้าไป ออฟฟิศเขา ไปชมออฟฟิศหล่อน ภูมิใจนำเสนอนะออฟฟิศที่สะหวันนะเขตประเทศลาวนะคะ แต่บ้านเราเนี่ยอยู่ที่ฝั่งไทยเนี่ยออกมา คุณพ่อบ้านเนี่ยเขามีบ้านอยู่ หลายประเทศนะ อังกฤษก็คือบ้านเกิดเมืองนอนเขาเนี่ยก็มีหลังหนึ่ง อันนี้ให้เพื่อนบ้านเช่าอยู่ แล้วก็มี ออสเตรเลีย แล้วก็มีที่ลาวเนี่ย อันนี้แหละที่สร้าง ไม่รู้สร้างในที่ใคร <laughs> แล้วก็ ที่ไทยก็บ้านหลังใหญ่ๆเบลเลเบล่าที่เราอยู่กันนั่นแหละ สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงนะเขาก็เลยภูมิใจนำเสนอนะ โอ้ยเอาไปได้ไงกอนี้ใหญ่ แล้วก็มีหอยเชอรี่ด้วย ไข่หอยนี่เราก็จะเอาไปฟักต่อนะ ไม่งั้นเขาก็คงไม่รอดถ้าอยู่ในนี้เพราะว่า โดนน้ำฝนโดนอะไรก็จะโดนชะเมื่อคืนนี้ยิ่งฝนหนัก โดนฝนหนักๆก็จะโดนชะลงไปในหนองน้ำเขาก็อาจจะ ไม่ฟักนะ เพราะว่ามันไข่เสียหาย ต้นปอดเนี่ย ชอบเนี่ยดูรูปพันธุ์เขาดูแบบ กิ่งก้านชูชัน สง่าผ่าเผยดี แล้วผักตบชวาก็จะใหญ่โตไป แต่ก็ชอบเหมือนกับผักตบแต่ว่าเนี่ยเขาจะแตกมันเป็นไหลออกมาอย่างเงี้ยขยายพันธุ์ง่าย อันนี้เอาไหมเนี่ยต้นใหญ่ไป ต้นใหญ่จะเอาไปลำบากนะ เอาต้นนี้น้อยกว่าถ้าโตในนี้ก็ อยู่ต่อไปนะจ๊ะ ให้หอยเชอรี่มาเกาะเกี่ยว ขยายพันธุ์ ปอดก็ได้ ลายหูช้างก็ได้ มารอบนี้ไม่เสียเที่ยวมาหน้าฝนเนี่ย ก็จะมีเนี่ยของดีจากธรรมชาติให้เราได้เก็บ กลับไปด้วย